การตรวจไม่ต่างกันครับ แต่อยู่ที่ระดับของการแข่งขัน อันที่จะเกี่ยวข้องกับวาด้านี่ก็คือเป็นระดับนานาชาติ แล้วก็เป็นเกมใหญ่เช่น ซีเกม โอลิมปิกเกม เอเชียนเกม รวมไปถึง การแข่งขันในระดับชาติที่สมาคมรับรอง อันนี้ก็จะอยู่ใน ข่ายที่สามารถตรวจได้ หรือในส่วนที่กกทจัด ขึ้นอยู่กับเจตนา แล้วก็ขึ้นอยู่กับความถี่ของการถูกจับได้ ยกตัวอย่างเช่น เป็นครั้งแรกที่โดนจับ แล้วสามารถพิสูจน์ได้ว่าไม่ได้มีเจตนาเนี่ย ก็จะโดนโทษเบา ของคนนี่ก็คือแบนคน ของม้าเนี่ย ถ้าพบก็คือแบนผู้ที่รับผิดชอบก็คือผู้ขี่ หรือทีมงาน ก็จะถูกแบนหมด ม้าก็จะถูก suspend ก็คือ ยุ ยุติการแข่งขันชั่วคราว จนกระทั่งสารพวกนี้หมดไป เขาม้าก็จะห้ามแข่งตาม ระยะเวลาของ ที่เขากำหนด หลังจากนั้นก็แข่งได้ปกติ ของคนก็รับบทลงโทษไปตามที่เขากำหนดขึ้นมา หลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตได้ปกติ แข่งขันได้ปกติ ยกเว้นถ้ามีการทำผิดซ้ำซ้อน ทำผิดหลายครั้ง เช่น มีการละเมิดกฎสารต้องห้ามเนี่ยประมาณ สาม ครั้ง ก็จะถูกแบนตลอดชีวิต ครับ ก็มีส่วนของ ถ้าเป็นทั่วไปก็คือถ้าเราไปแข่งขันในในเกมระดับชาติ เช่น กีฬาแห่งชาติ กีฬานักเรียน กีฬาเยาวชน ก็สามารถโดนตรวจได้ ในส่วนของถ้าเราได้เป็น ตัวแทนทีมชาติไปแข่ง ซีเกม เอเชียนเกม โอลิมปิกเกม อันนี้นี่ทางกกทก็จะเรียกเราไปตรวจเสมอๆ เราจะมีการตรวจสมรรถภาพทางร่างกาย ก่อนการแข่งขัน สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือน ระหว่างนั้นเนี่ยทางกกทก็จะจับเราตรวจ สารต้องห้ามไปทุกครั้งอยู่แล้วครับผม สำหรับน้องๆนักกีฬาก็ต่อก็เชื่อว่าไม่มีใครจงใจอยากใช้สารต้องห้ามพวกนี้หรอก ส่วนใหญ่ ของนักกีฬาที่โดนเนี่ยก็คือรู้เท่าไม่ถึงการ รู้เท่าไม่ถึงการ เช่น เราไปซื้อยามากินเอง เราไปกิน อาหารเสริมวิตามินเสริมที่มันมีส่วนผสมหรือมีสารตกค้างปนเปื้อนอยู่ ในส่วนนั้นเนี่ย อันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของนักกีฬาหรือผู้ปกครองหรือทีมงานเนี่ยต้องช่วยกันสอดส่องดูแลก่อนที่เราจะ กินยาหรือจะใช้ อาหารเสริมต่างๆเนี่ยเราอาจจะต้องเช็คนิดหนึ่งหรือถ้าเราไม่แน่ใจหลีกเลี่ยงไปเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเอ่อกังวลพอตรวจมาแล้วก็แบบเอ๊ะฉันกินอันนั้นไปมันจะออกโดปหรือเปล่า ถ้าหลีกเลี่ยงไปก็อาจจะลดความกังวลตรงนี้ไปได้ แล้วก็ผลเสียมันไม่ได้มีแค่ตัวเรา มันก็จะเป็นชื่อเสียงที่ไม่ดีต่อประเทศประเทศไทย แล้วก็สมาคมกีฬาขี่ม้า เพราะว่าเวลาเขาโพสต์ในหน้าหนังสือพิมพ์หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นว่านักกีฬาจากประเทศไทย นักกีฬาขี่ม้าจากประเทศ นั้นๆเนี่ยมีสารต้องห้ามก็จะถูกแบน มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวเราแบกชื่อเสียงของประเทศชาติเราอยู่ด้วย ก็อยากให้ระมัดระวังตรงนี้ครับ